โอเคครับ มาถึงน้องเทากันบ้างนะ แมสคันนี้จะวิ่งน้อยกว่าคันเหลืองนิดนึงครับผมคันนี้700กว่าโลนะครับ สภาพดูได้เลยครับผม เหมือนรถใหม่ครับ สภาพนางฟ้า นี่ครับ ทุกอย่าง ใหม่หมดครับผม แม้จะเป็นหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำระบายอากาศนะครับ นี่ฮะ ดูรอบคันครับผมไฟหน้า ไร้รอยนะครับ อันนี้ไม่มีรอยเลยครับ สภาพรถใหม่ครับ ดูได้เลย นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ค่อยๆดูกันช้าๆเลยนะครับ ดูพวกมาร์คชมพูอะไรยังเหมือนเดิมนะครับผม ไฟท้าย นะครับ นี่ครับ ท่อ เดิมๆครับ ไร้รอย นะครับผม โอเค